และแล้วก็มาถึงช่วงสบายๆในช่วงของเกษตรมือโปร
มือโปร
วันนี้จะเป็นใครนะ แต่ต้องบอกเลย
เป็นใครที่ไหนไม่ได้เลย
เกษตรมือโปรที่เราพาให้คุณผู้ชมได้รับชมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ ไม่ใช่ว่า ชีวิตเดินด้วยทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบไม่ใช่
ขวากหนามมากมาย
ทุกคนมีปัญหา
ใช่
แต่ทุกคนอดแล้วก็ทน
ทน
พยายามที่จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตการดำรงชีวิตในอาชีพเกษตรของเขาแล้ววันนี้ก็ประสบความสำเร็จ
แก้ปัญหาทุกเรื่อง ใช่ค่ะ
แก้ปัญหาได้ด้วยสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะมีเรื่องราวมานำเสนอคุณผู้ชมแล้วก็เล่าสู่กันฟังว่าชีวิตเขาเป็นอย่างไร ผมสองคนตุ้ยกับนุ้ยเล่าคงไม่มันหรอก
ไม่ได้ เราต้องไปดู
ต้องไปให้เจ้าตัวเขา
เราพาไป
เล่าเองพร้อมทั้งลุงอ้วนไปกับเราทุกเทปทุกเทป
เทปทุกเทป
ไปดูซิว่าวันนี้ลุงอ้วนจะพาเราไปไหน
ไปเลยค่ะ
ช่วงเกษตรมือโปร สนับสนุนโดย พรชัยเกษตรหนึ่งชีวภาพ พี ซี
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่กับเกษตรกรมือโปรของเราที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของชีวิตของเขาว่าวันนี้เป็นมือโปรได้ยังไง
ใช่ค่ะ
นะขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมบุญชิตจันทร์สาบัวครับ
คุณชิดจันทร์สะบัว
แล้วทำไมบัวถึงไปอยู่ในสระคะ
<laughs> อยากรู้มากเลย
อยากรู้จริงๆค่ะว่าทำไม
ก็คงจะบัวมันจะงามมั้งครับ
อ๋อ บัวงามเพราะ
อ่า
เรา
เพราะอะไรคะ
นี่
เพราะเราใช้พวก ไคโตซานนี่ไง
อ๋อ
เขาเป็นเกษตรกรมือโปร
อ๋อมิน่า
วันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกับพี่เนี่ยผมเรียกพี่ชิดเนาะ
ครับผม
นะครับพี่ชิด เรามีเจ้าของ product มานั่งอยู่กับเรา
ครับ
นะครับมีตัวตนของพี่จริงๆต้องขออนุญาตพี่ตรงๆนะ เรื่องราวต่อไปนี้ ต้องสามารถพิสูจน์ได้
ครับพิสูจน์ได้ครับ
ให้พี่น้องประชาชนที่ชมอยู่ตอนนี้ สามารถที่จะนำไปใช้ได้ในการประกอบอาชีพของเขาด้วย
ได้ครับ
การันตี
ครับการันตี
ไม่ได้มานัดกันนะไม่ได้มาเตรียมเตรียมกันก่อนนะ
อ่าไม่ใช่นะค่ะ
ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่มีสคริปต์นะ
อ่ะ
ผมใช้มาตั้งหลายเกือบปีแล้วครับที่ใช้ตัวนี้
ผมถามพี่ก่อน
ครับ
ปลูกยางมากี่ปีละ
ก็เกือบสามสิบปี เพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว อีสานเกือบสามสิบปีแล้วเหรอ
ครับ
รุ่นบุกเบิกเลยสิ
ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกเลยครับ
รุ่นบุกเบิกเลย
ที่นี่สถานที่ตรงนี้เรียกอะไร
ที่นี่เรียกว่าอำเภอบ้านกวด
อำเภอบ้านกวด
เขต
ตำบลตำบล
ตำบลจันทเพชรครับ
ฮะ
จันทบเพชร
จันทกเพชร
จันทบ
จันทบเพชร
อืม
ตำบลบ้านกวด
อำเภอบ้านกวด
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 อ่า
จังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
สามสิบปีแล้วเหรอที่นี่
สามสิบปี
พี่เป็นรุ่นบุกเบิกเหรอ
เพราะผมเป็นรุ่นลูกของพ่อผู้บุกเบิกอีกที
อื
อ๋อพ่อเป็นคนปลูกยางรุ่นแรก
ม
ครับ
เมื่อก่อนมีไง ตัดสินใจอะไรพ่อคิดอะไรถึงปลูกยางอ่ะ
แกก็คิดว่ามันน่าจะดีเพราะว่ามันมันเป็นพืชที่ว่ามันยั่งยืนอ่ะ
เอาก็มันเหมาะกับทางใต้ไหมแล้วมันเหมาะกับเราไหม
เขามาแนะนำอ่ะเขาเกษตรเขามาแนะนำ
อ
อ๋อเกษตรืเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดเขามาแนะนำ
ม แล้วแล้วปลูกอยู่นี่ พี่ปลูกอยู่นี่สายพันธุ์อะไรคะ
พันหกร้อยครับ
อ๋อ
เลือกพันหกร้อยให้เหมาะสมกับพื้นที่หน่อย
เลือกพันหกร้อย
ครับ
ในขณะที่ปลูกมาตั้งแต่สามสิบกว่าปีก่อนนะมีปัญหาอะไรบ้าง
ปัญหาก็มันมีพวกเกี่ยวกับพวกมันตายนึ่งนะครับเปลือกมันแตกเพราะมันเราก็กรีดกรีดไปมันจะ น้ำไม่มีน้ำยาง
ไม่ได้ยาง
ไม่มียาง
ครับไม่ได้ยาง
กรีดไปแล้วก็หน้าจางตายนึ่งไปเลย
ครับหน้าตาย
เจอปัญหาเยอะได้ข่าวว่าแทบจะต้องบอกว่าจะตัดทิ้งเลยเหรอ
ครับแทบจะตัดเลยครับเพราะว่าพ่อแกบอกว่ามัน คือมันมันมันน้ำไม่มีอ่ะเรากรีดไป
น้ำยางไม่มี
จะปลูกไว้ทำไมวะนั่นนะนี่เราปลูกไว้ทำไม
อ่า ฟืนฟืนทำฟืนได้อย่างเดียว
เราเราก็ต้องหาทางวิธีว่าเราจะทำยังไงถึงจะฟื้นพวกที่ว่าเราจะแก้ปัญหาตัวนี้ได้
ใช่ไหม
อืม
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 ตั้งแต่รุ่นพ่อยันรุ่นลูก
ครับ
แก้ปัญหาหน้ายางตายนึ่งมาตลอด
ครับ
วันนี้อะไรมาเป็นตัวช่วยเกี่ยวกับเรื่องหน้ายางตายนึ่ง
เกี่ยวกับ มันมีไคโตซานมาก็หลายยี่ห้อนะ
ครับ
แล้วก็ตัดสินใจแล้วก็ทดลองไปทุกยี่ห้อทุกที่ว่าเขามาแนะนำ
ใครว่าดีทำหมดอะว่างั้นเถอะอยากจะดีกับเขาด้วย
ครับ ครับ ครับ
แล้วตัดสินใจยังไงไปสนใจของกองเเราอ่า
ของ
เออ
นี่ก็คือไอ้ตัวนี้แหละครับ
ครับผม
ก็
อ๋อ ในขณะที่เราถ่ายทำคุณผู้ชม มีพี่น้องประชาชนมาเต็มไปหมดอันนี้คนแนะนำอยู่โน่นข้างหลังโน่น
อาจารย์
แอบไปโผล่ข้างหลังด้วยกลัวเราจะบอกไม่ให้อยู่ในกล้อง สำคัญนักนี่คนนี้เอาคุยก่อนตัดสินใจยังไง ก็เจอตั้งหลายยี่ห้ออ่ะแล้ว
ก็
อ่า
ทำไมถึงต้องเป็นตัวนี้
ก็คืออาจารย์ปณิวัฒน์ปณิวิทย์แกมาแนะนำให้
แนะนำ
ครับผม
มาทดลองดู ตอนแรกเราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะจะใช่ไหม พอดีเราก็เออหลายๆยี่ห้อแล้วก็เลย
มาหลอกอีกแล้ว
ครับ
หลายๆครั้งก็มาแบบนี้แหละแล้วก็ไม่ได้ผลกลับไป
ครับ
อาจารย์คนเดิมนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ใช่จริงไหมที่ผมพูดจริงไหม
ไม่ไม่ใช่อาจารย์
เป็นคนอื่นมา
อาจารย์เดี๋ยวเราจะกลับไม่ได้นะ
แต่อาจารย์ ท่านนี้
ครับ
มาบอกเกี่ยวกับเรื่องพรชัยเกษตรหนึ่ง
ครับ ครับ
ชีวภาพเลยตัวนี้เลย
ไคโตซาน
ใครเป็นใครตัวซาน
ไคโตซานน้ำ
ผมถามเฮียนะ
ครับ
มันถูกพัฒนาการเกี่ยวกับเรื่องยางมานานขนาดไหนแล้วเจ้าตัวนี้
โอ้ จริงๆตัวนี้มันทำมาน่ะทั้งหมดอ่ะถึงยี่สิบเอ็ดปีแล้วนะ
โอ้โห
แต่ว่าพัฒนามาเรื่อยๆ เพราะว่าเราก็ต้องพัฒนาครับพัฒนามาจนกระทั่งครั้งสุดท้ายเลยรุ่นล่าสุดเลยเนี่ยนะ
อ๋อไม่หยุดนิ่งเลย ครับ
ผมก็รวมรวมให้ได้ทั้งหมดอ่ะหกหน้าที่ในตัวเดียวกันเนี่ยนะ
ฮะ
แตกต่างกับไคโตซานทั่วๆไป
เดี๋ยว
เพราะว่า
เดี๋ยวเฮียกำลังจะบอกผมว่าไอ้หนึ่งแกลลอนเนี่ยทำหน้าที่ได้หกอย่าง
หกหน้าที่
ใช่
หกอย่าง อะไรบ้างคะ
ทำหน้าที่ได้หกอย่าง
ในเวลาที่ก็อะไรบ้าง
อ่าอะไรบ้างคะ
ก็ อันดับแรกเลยตัวมันอ่ะ
ครับ
มันจะมีสารไคตินไคโตซาน
ค่ะ
ซึ่งไปกระตุ้นทำให้พืชเนี่ยดูดซับอาหารได้ดีขึ้น
อือหือ
ครับ
อันดับแรกเลยก็เหมือนกับไคโตซานทั่วๆไปใครๆก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่เราก็เติมน้ำดำเข้าไป
ค่ะ
มันจึงใช้ชื่อว่าไคโตซานน้ำดำ
ไคโตซานน้ำดำ ค่ะ
ไอ้น้ำดำตัวเนี้ยมันจะมีฮอร์โมน
ครับ
อ่าแล้วก็จะมีตัวแร่ธาตุ ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่สมดุลคือมีแร่ธาตุครบเลย
ตามที่พืชต้องการว่างั้น
อ๋อ
ตามที่พืชต้องการ
อืม ครับสาม
สามค่ะ
ครับสามก็จะมีกรดชนิดหนึ่งเราจะเรียกว่ากรดอินทรีย์รวมคือกรดตัวเนี้ย
ต้องบอกว่าเป็นสูตรพิเศษของเรา
ใช
ไม่เปิดเผยเดี๋ยวไปก๊อปกันหมด
่
สี่อะไร
<laughs> สี่ค่ะ
ครับก็
สี่
สี่เอ่อ เป็นตัวที่สำคัญเลยก็คือในการที่จะสร้างความแข็งแรงความสมบูรณ์ให้กับผนังเซลล์ ผนังเซลล์ของพืชเพื่อปกป้องเรื่องของ
ฟื้นฟูไปแล้ว
ครับ
มันฟู
เกิดมาแล้วทำมาแล้วต้องป้องกันด้วยไอ้ตัวนี้คือตัวป้องกัน
ใช่ครับ ครับ
ห้า
อืม
อ่ามันจะเป็นตัวเขาเรียกว่า เอ่อกรดอะมิโน
ครับ
อ่า
กรดอะมิโนมันเป็นตัวที่ส่งเสริมการเจริญเติบโตของเซลล์ฉะนั้น ตัวเปลือกของยางพาราเนี่ยนะครับจากสภาพที่ทรุดโทรมอย่างเงี้ยมันถึงได้เกิดขึ้นมาอ่า
อือฮึ เละเทะ
อย่างที่เราเห็น
กรีดแล้วไม่มีน้ำยาง
ครับ
อืม
ครับ
เห็นมันจะตัดต้นทิ้งแล้วถ้าไม่ใช่เฮียช่วยนี่เรียบร้อยเลยนะนะหมดทั้งต้น
ครับ ถ้าไม่มีน้ำดำนี่คงจะโค่น
นะ เรียบร้อยไปแล้วกลายเป็นฟืนไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
อือหือนี่มาทันเหตุการณ์หก
ครับ
ยังไม่หมด
<laughs> มันมีตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งซึ่งซึ่งเป็นเราจะเรียกว่าแร่ธาตุซิลิก้า
ครับ
ครับ
อืมตัวนี้จะช่วยเรื่องอะไร
ซึ่ง โอ้ทำให้ผนังเซลล์แข็งแรง ทำให้ผนังเซลล์เนี่ยสมบูรณ์เร็วขึ้นแข็ง
ครับ
อืม
แรงขึ้นมากกว่าปกติ
อืม
คือ
ต้องบอกว่าในหกตัวเนี่ยส่งเสริมพืชหมดเลยทุกตัวเลย
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับรายละเอียดของเจ้าผลิตภัณฑ์นะครับตัวนี้เรียกเต็มๆว่าอะไรเฮีย
ไคโตซานน้ำดำ
ไคโตซานน้ำดำ
น้ำดำ
น้ำดำน้ำดำ
ของบริษัท
พรชัยเกษตรหนึ่งชีวภาพ พี ซี
ต้องหนึ่งด้วยนะ
หนึ่งด้วย
ต้องหนึ่งครับ
ไม่มีสอง
รายละเอียดเนี่ยคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะนำเสนอให้คุณผู้ชมรู้ว่าเจ้าไคโตซานน้ำดำ ตัวนี้
มันดีอย่างที่ว่าไหม
มันดียังไงแต่ตอนนี้เอารายละเอียดที่เกษตรกรมือโปรของเราก่อน
ก่อนมือ ของเราก่อน
ว่าแก้ปัญหาเนี่ยโกหกหรือเปล่า
อ่า
ครับ
อยากจะรู้
ครับ
มีต้นไหนชี้ให้เห็นว่านี่ไงแก้แล้วเดิมมันเป็นยังไงอะไรเห็นเป็นรูปธรรมไหม
ได้ ครับเห็นครับ
ได้ไหมไปได้ไหม
ได้ได้
ไปค่ะไปเราตามไปดูกันค่ะ
ไปเลย เออเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเวลา นะครับมันเป็นยังไงเฮียที่ที่ที่มันมีปัญหาคืออะไร
เพราะเปลือกมันครับ
นี่ใช่ไหมกรีดแล้วมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ากรีดแล้วมันจะลงแกน
อ่านี่อย่างนี้อย่างนี้ลงแกนคือแสดงว่ามีดลึกเข้าไปถึงแกน
ครับ ครับ ก็ เปลือกมันจะแตกฮะบางต้นมันมันจะแตกที่ว่า
เป็นหนังคางคก
มันจะแตกเป็น เป็น ใหญ่ๆอ่ะ
อ่า
พอพอเราไปดึงออกมันจะถึงจะลง
ล่อนล่อนล่อนออกมาเลยใช่ไหม
อ่าลงมา ครับ
อ่าฮะ
แล้วเราก็ ต้องใช้วิธี แคะแคะออกด้วย
โอ้แต่คนนี้ก็เข้าเหตุการณ์น่าดูเลย
แล้ว
<laughs> ถ่ายอย่างเดียวเลย
เปลือกแตกเพราะมันขาดแร่ธาตุแคลเซียมครับมันไม่สมดุลของแร่ธาตุเพราะแร่ธาตุเนี่ยเวลาให้ปุ๋ยเนี่ยถ้าเราให้ปุ๋ยทางเรียกว่าไม่ครบแร่ธาตุเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โดยไม่ในคำว่าแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสพวกนี้มันจะทำให้เปลือกเนี่ยแตกเพราะขาดแร่ธาตุตรง
อือฮะ อ๋
อืม
กลุ่มนี้
อ อันนี้คือปัญหาของเปลือกแตกแต่พี่น้องเกษตรกรไม่รู้
ใช่ครับ
ครับ
วันนี้ผู้รู้ก็เลยมาบอก
ครับ
แก้ปัญหาให้
แล้วแก้ปัญหาแล้วออกมาเป็นรูปธรรมชัดเจนที่ที่ตัวไหนที่เห็นเป็นรูปธรรมอันนี้พอกรีดเนี่ยยังบอกว่าเนี่ยนะครับคุณผู้ชมนี่กรีดเข้าไปในเนื้อไม้เห็นไหมคือตัวเปลือกหมดเลยลึกเข้าไปถึงเนื้อไม้ถึงแก่นเลย
อ่า ครับ
แถมไม่ได้น้ำยางอีกต่างหาก
อ่า
ไม่ได้
ไม่ได้มันไม่อย่างนี้ไม่ได้น้ำยาง
เนี่ยอย่างอย่างอย่างเช่นอย่างเงี้ยพอเราฉีดไคโตซานขึ้นมาปั๊บมันจะเรียกเนื้อสร้างเนื้อขึ้นมา
ครับผม
ครับมันจะขึ้นมาเลย
ครับ
ครับ
เนื้อใหม่ขึ้นมา
ครับมันจะมีเนื้อใหม่
อ๋อพอเราฉีดแล้วมีเนื้อใหม่เลย
นี่แหละครับเพราะว่ามันมี
ขึ้นมา
ก็สามารถกรีดได้อีกเหรอ
แร่ธาตุ ได้ก็เนี่ยถามก็ดูครับ
ครับ
อ๋อไปดู
พอเราถ้ามันขึ้นมาอีกทีเราก็สามารถกรีด
อ๋อมันก็จะเป็นอย่างนี้
ครับมันจะ
กรีดซ้ำได้อีก
มันจะหนาขึ้นมา
ไปดูที่ชัดๆดีกว่าไปดูที่ชัดๆที่เฮียวะจะพาไป
ครับ ครับ
ไปไป
อันนี้มันประเภทยางนี่มันมันจะกินทุกอย่างที่ว่าเป็นพวกเศษไม้เศษอะไรลงมามันจะย่อย
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าเอาไคโตซานมาพวกน้ำดำมามันจะย่อยเป็นสลาย
มันจะช่วยทำให้ไอ้อินทรีย์วัตถุพวกนี้กลายเป็นปุ๋ยไปโดยธรรมชาติ
อ๋อ ปุ๋ย
พวกใบพวกนี้มันจะย่อยได้เลยครับ
ใช่ไหมเสริมไปด้วย
มันมีพวกเอนไซม์กับพวกฮิวมัสฉีดแล้วมันจะย่อยเร็วครับ
อ๋อกลายเป็นปุ๋ยไป
จะย่อยเร็ว ครับ
อ๋อ
สาม
แล้วก็คุมเชื้อราได้ด้วยนะควบคุมเชื้อราได้
ครับ ป้องกันไปทางนั้นด้วย
ใช่ใช่ใช่
หกอย่างนี้ก็แดงครบวงจรหมดเลยเหรอ
ครบครบครับครบทุกตัวเลย
ใช้ตัวเดียวนี่สามารถช่วยได้ทุกเรื่องเลย
ใช้หนึ่งเดียว
ครับครบเลยครับ
ป้องกันเกี่ยวกับเรื่องแก้ปัญหาหน้ายางตายนึ่ง
ครับ
อืม
อ่าฮะช่วยทำให้ผิวยางผนังยางเข้มแข็งแข็ง
ครับ
เข้มแข็ง
แรงขึ้น
ครับแล้ว
นะครับ
ครับ
เสริมสร้างให้ยางมีน้ำยางมากขึ้นไหม
ครับใช่ครับน้ำยางจะมากขึ้นครับ
เหรอ
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ยางดีขึ้นด้วย
เปอร์เซ็นต์ยางความเข้มข้น
ครับผม
ได้ถึง
ของยาง
ได้ถึงสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
รีบรีบครับเลยบอกว่าเปอร์เซ็นต์ยางดีขึ้นครับ
ครับเลย มั่นใจ
ครับ
เพราะ
ครับเลย
เพราะมันขึ้น
เพราะใช้เพราะใช้มาตลอดนะก็รู้ว่าครับ
เหรอรู้อยู่แก่ใจ
อ๋อ
ครับรู้ใหญ่
แล้วเชื้อลงเชื้อราเนี่ยมันจะคุมเชื้อราได้
ไหนต้นไหนชัดเจน อ๋ออย่างนี้มันเชื้อราสำคัญมากเลย
เชื้อราสำคัญมากเลยเพราะว่ากลุ่มเชื้อรามันจะระบาดในเพราะว่าแปลงแปลงยางพารามันจะชื้นมีความชื้นสูง
ครับผมพี่น้องประชาชนที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับ
อืม
ครับ
ทุกอย่างที่เราพูดถ้าเป็นปัญหาแล้วตรงกับท่านเนี่ยก็ฟังดูนะว่าตัวไหนมันจะไปช่วยแก้
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมไม่ใช่เราจะพูดหมดทุกเรื่องเราก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นอะไรแต่ของของของพี่ชิด
ครับ
ครับ
เป็นหน้ายางตายนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็แก้
ช่วงเกษตรมือโปร สนับสนุนโดยพรชัยเกษตรหนึ่งชีวภาพ พี ซี
นี่ครับคุณผู้ชมถึงแล้ว
โอ้โห นี่ยางยางกี่ปีคะต้นถึงได้ใหญ่ขนาดเนี้ย
นี่มันก็ที่ว่า
รุ่นแรกไง
รุ่นแรกเลย
สามสิบปี
ครับ
แล้วน้ำยางตอนนี้ยังเป็นไงมั้งคะ
อ่ะตัวนี้ปกติครับน้ำยางไหลปกติ
อย่างนี้ปกติเนี่ยโอ
น้ำยางดีขึ้นแล้ว
อ่า
้
เออ
ไหลดีขึ้น
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอดีตกำลังจะโดน
ครับ
โค่น
กำจัด
จะโค่น
ใช่ไหมเพราะว่าไม่มีน้ำยางแล้ว
เก็บไว้โค่น
ครับ
เนื่องจากหน้ายางตาย
ครับ
แต่วันนี้เขาฉีดนี่ไงนี่เขาทำไอ้นี่น้ำดำใช่ไหม
อันนี้ ฉีดอันนี้ผลจากการฉีดใช่ไหมคะ
ครับครับนี่นี่มันจะที่เราฉีดมันจะเริ่ม
แล้วมันจะแตกเนื้อขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่ามันจะขึ้นมาสีมันจะ
ค่ะ
สีมันจะน้ำตาลน้ำตาลขึ้นมา
นะคะ กล้องจับเลยนะคะท่านผู้ชมดูนะคะนี่
นี่นี่นี่คุณผู้ชมครับนี่นี่อ่า
เป็น อ่าเนื้อจะออกเป็นสีชมพู
ไอ้นี่เดี๋ยวไอ้ดำๆนี่คือน้ำยาหรือเปล่า
ไม่ไม่มันเป็น
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ครับ
อ่า
แต่ก่อนเนี่ยมันมันจะแตกเงี้ยแตกเงี้ย
อื
อ๋อเมื่อก่อนจะเป็นอย่างนั้นคุณผู้ชมครับพอกรีดแล้วพอมีเนื้อมาปุ๊บก็จะกลายเป็นเนื้อแบบนั้นกรีดไม่
ม
อ่าฉีดไม่ได้
ได้ มีดลงไม่ได้ไม่ได้แต่พอใช้ตัว
ไคโตซานน้ำดำ
ไข่ตัวสารน้ำดำเข้าฉีดใช้ฉีดวิธีการจะทำไง
ฉีด อ่า
ก็พวก
ผสม
ใส่ถัง
ผสมใช่ไหม
ผสมนี่ก็
ผสมยังไงคะ
น้ำยี่สิบ
ครับผม
ยี่สิบลิตร
อ่าฮะ
ค่ะ
ต่อไอ้น้ำดำเรานี่หกฝา
ยี่สิบลิตรต่อหกฝา
หกฝาเขาหกฝาเขา
หกฝากี่ซีซีอ่ะ
หกฝานี่มันแก้ได้เหรอคะ
หกฝากี่ซีซี
มันนิดเดียวเองนะ
ฝาหนึ่งก็สิบซีซี
ครับ
ครับ
หกฝาหกสิบซีซี
ก็หกสิบ
หกสิบซีซีต่อน้ำ
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตร
โอ้โห
ฉีดพ่น
ฉีดพ่น ทั้งต้นทั้งต้นนะครับ
เหรอ
ครับ
จริงๆมันสามารถใช้ได้ถึงหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบซีซี
นี่ใช้หกสิบเอง
อันนี้เขาใช้แค่หกสิบ
หกสิบ
ยังทำได้ขนาดนี้เลย
ครับ
หนึ่งสัปดาห์เห็นผล
ใช้เห็นผล
พอพอฉีดไปจากเริ่มเป็นงั้นใช่ป่ะ
ครับ
อ่าฮะ
แต่ก่อนนี้มันจะอย่างนั้นแหละครับ
ครับผมแล้วแล้วมันจะค่อยๆกลาย
อ่ามันจะร่อนออกบางทีมันถ้า
นั่น
พอโดนนี้มันจะ
อ๋อแผ่นๆแบบนั้นก็จะหลุดออก
แต่ก่อนมันจะแตะ อ่ามันจะหลุดออก
แล้วก็จะเกิดเนื้อไม้ใหม่
อืม
ครับ
นะครับ พอถึงเวลาแล้วตอนนี้เริ่มกรีดแล้วนี่นี่มันนี่มีดใหม่ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้นี่เริ่มปีนี้
นี่มีดใหม่นะอ่านี่มีดใหม่
อ่า
จากที่กรีดไม่ได้แล้วคุณผู้ชมจากที่กรีดไม่ได้แล้วเนื่องจากว่าหน้ายางตายเป็นแบบนี้
มาอย่างแต่หนึ่ง
นะครับใช้ไคโตซานน้ำดำของเราไปเกิดเนื้อไม้ใหม่แล้วกรีด
ตัวนี้ได้เลย
เอ่อ
อ๋ออาจารย์บอกอยากให้กรีดจะได้เห็นน้ำยางมีดมีดมีด นี่คนกรีดหรือเปล่า
อ่านี่ก็กี่ครับ
คนกรีดนะไม่ใช่คนปาดนะ
ครับ
อ่า อ่าฮะ
อ่ะ เราจะพิสูจน์ให้เห็นเลยนะคะ ว่ามีน้ำยาง
โอ้โหคุณผู้ชมครับตามมาเลยครับตามใบมีดมาเลย
เป็นไงคะ โอ้โห
อืม ว้าว
อ๋อเป็นยังไงคะ
โอ้โหไหลตามมาเลยครับ
โอ้คุณ
ไอ้อย่างนี้อย่างนี้เรียกน้ำยางชัดเจนมาก
ครับน้ำยางที่
ไหลแล้ว
ดีไหมนี่ถามคนกรีดก่อนเป็นคนกรีดแล้วคนเก็บน้ำยางด้วยใช่ไหม
ที่ ครับ ครับ
อย่างนี้เรียกยังไง
เขาเรียกว่ายางมีเปอร์เซ็นต์คือมันจะขาวข้นนะครับ
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ของยางสูง
สูง
ครับ มันจะขาวข้น
อืม
เคยตรวจเช็คไหมว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์
หนึ่งถ้วยนี่กี่มีดคะ
ตอนตอนขายน้ำนะครับได้ประมาณสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก่อนนู้น
สามห้าเปอร์เซ็นต์ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวผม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 ถามก่อนอ่ะอันนี้นี่คำว่าเปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่ถึงจะสุดยอด
ก่อนก่อนที่ไม่ได้ใช้
ก็อยู่ที่สามสิบกว่าเลยนะครับสำหรับพื้นพื้นที่ ของ บ้านเรา
ของของแถวนี้สามสิบกว่านี่ถือว่าโอเคแล้วแต่ของเราได้สามสิบห้า
ครับ ครับ
เมื่อก่อนก่อนที่จะใช้ตัวนี้ได้เท่าไหร่
ก็อยู่ที่ยี่สิบกว่ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดประมาณนี้
อือหือ
เพราะมันเป็นความสมดุลของแร่ธาตุที่อยู่ในไคโตซาน
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
มันทำให้สมดุล แล้วก็
อืม
ความเข้มข้น
อืม
ครับ
โอ้โหคุณผู้ชม
กรีดปุ๊บ